สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมา แนวใหม่นะครับ มาเล่าให้ฟังอันนี้เก็บเป็นอะไรนะเอามาฝากเนาะรำลึกความหลังนี่เห็นภาพเลยต้นอะไร จำได้ไหมครับติ๊กตอกติ๊กตอก มันคือ ต้น อะไรเห็นชัดๆมันคือต้นเมล็ดต้อยติ่งนะต้นต้อยติ่งนะครับสมัยเด็กๆนะ ถ้า คนที่ดูคลิปเนี่ย รู้จักดีแล้วตอบได้เลยแล้วก็บอกว่าเคยเล่นเนี่ย เราก็สามารถเดาอายุกันพอได้เนาะนะว่าอายุเท่าไหร่ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าจะบอกว่า มีอยู่วันหนึ่งจู่ๆก็ไปถามหลานฮะถามหลานชายอายุ10 ขวบว่ารู้จักเม็ดต้อยติ่งไหมที่มันระเบิดป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะอะไรเงี้ย ปรากฏว่าคำตอบที่ได้ก็คือ หลานเราไม่รู้จัก นะก็เลยว่าเอ๊ะ หลานเรานี่กลายเป็นเด็กในเมืองเลยของเล่นหรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบของเล่นตามธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาไม่รู้จักแล้วนะฮะก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะอันนี้ดอกต้อยติ่งเนาะดอกสีม่วงเนาะต้อยติ่งไทยนะครับอันนี้ต้อยติ่งไทย นะอันนี้ดอกตูมนะครับ ก็หลังจากที่สอบถามหลานไปเนี่ยก็เลยเอ๊ะ แถวแถวบ้านเราก็ยังพอมีเนาะแต่ไม่ใช่บ้านผมนะไอ้รูปที่ถ่ายเนี่ยเป็นต้นที่ขึ้น อยู่ตรงหลังบ้านของเพื่อนบ้านนะไป ขอถ่าย <laughs> ไปแอบถ่ายแอบขโมยหยิบเข้ามานะก็จะเอามาให้หลานดูว่าเอ้ยมันเล่นแล้วมันสนุกนะของเล่นตามธรรมชาตินะเดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับ
บอกแล้วว่าอย่ามาใกล้
เห็นไหมแตกป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะเลย นะครับ
แทงหมดแล้วเหรอ
นี่เห็นไหม ตกใจใหญ่เลยหลานผมไม่เคยเห็นนะฮะ10 ขวบเราก็ไม่นึกว่าหลานเราจะเป็นเด็กในเมืองซะขนาดนั้นจริงๆที่บ้านอยู่นี่บ้านนอกใช้ได้ นะก็เป็นของเล่นธรรมชาติผมว่า เด็ก เด็กรุ่นโบราณเนาะรุ่นเราเนี่ยเรามีความสุขกันได้ง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาอะไรที่เป็นวัตถุ ที่มันจะต้องเสียเงินเสียทองมากมายนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีวิดีโออีกอันหนึ่งมั้งใช่ไหมอันนี้ให้ดูอีกหนึ่งอันนี้ ค่อยๆใส่ไปทีละเม็ด ไม่แตกฮะใส่เพิ่มอีกเม็ดหนึ่งกัน โอ้ยแตกแล้วแตกแล้ว มันก็ดูดนะโอ้ยแตกแล้วดูดน้ำช้าเร็วต่างกันเนาะแต่ละเม็ด เม็ดอ่อนมันก็จะไม่แตกฮะ แต่เม็ดแก่ก็แตกเร็วหน่อย นี่เห็นไหม มองมันนะมี ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลยนะครับ โอ้ย มันก็แตกแรงไม่เท่ากันนะแต่ละเม็ดเนาะไม่รู้ว่าขึ้นกับ ขนาดหรือขึ้นอยู่กับความโอ้โห ความแก่ของมันกันแน่นะแตกแรงนะหนุกหนานหนุกหนานนะ ถ้าสมัยก่อนนี่ต้องเก็บมาแบบเยอะๆกำมือเนี่ยปอมปอม แต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะมันกระเด็นมันก็กระเด็นแรงนะแล้วก็มันอาจจะมีเมล็ดออกมาเนี่ยก็คือ อย่าไปจ้องใกล้ๆนะเล่นก็ ต้องระวังนิดนึงนะฮะต้องระวังอย่าไปจ้องใกล้ๆนี่ต้องระวัง ดวงตาเนาะถ้าจะไปเล่นให้เด็กๆในบ้านเล่นก็ต้องแนะนำเขานะครับเนาะ เพราะตอนที่เล่นก็บอกหลานกันว่าให้ยืนดูไม่ต้องใกล้มากนักนะ เพราะไอ้เปลือกที่มันกระเด็นนี่กระเด็นไปไกลเหมือนกันนะครับกระเด็นแบบ นะก็ต้องมากวาดบ้านกันอีกทีนึงเลยล่ะ เนี่ยก็เก็บมาเท่านี้ว่ามีไม่กี่ต้นนะเดี๋ยวก็จะหมดละเนี่ยแต่เกือบหมดนะ นุกหนานุกหนานนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ แตกหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ให้ดูสภาพนะเปลือกที่มันก็จะแตกออกนะมันเป็นฝักนะครับเมล็ดต้อยติ่งเป็นฝัก ประเภทอะไรสองฝักเนาะประกบกันแล้วก็ข้างในก็จะมีเม็ดนะฮะ ฝักมันก็จะเป็นสีเขียวเนาะถ้าแก่แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลฝักที่แก่แล้วเท่านั้นนะครับที่มันจะแตกเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ต้อยติ่งไทยก็ไม่ค่อยเจอนะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ตามหมู่บ้านจัดสรรหรือตามบ้านอย่างบ้านพี่สาวผมเนี่ยเขาก็จะเป็นปลูกต้อยติ่งฝรั่งเนาะไม่เคยสังเกตเหมือนกันว่ามันมีเม็ดไหมแต่รู้แต่ว่าต้นมันจะสวยแล้วก็ดอกมันจะสวยค่อนข้างสวยกว่าต้อยติ่งไทยนะก็เลยค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับ ก็เอามาฝากกันในคลิปนี้เพื่อรำลึกความหลังเนาะแล้วก็ถ้าใครมีบ้านใครมีลูกหลานตัวเล็กๆก็อาจจะพาเขาเล่นพวกนี้ด้วยก็ได้นะเดี๋ยววันหลังเนี่ยตอนนี้ที่สวนที่บ้านก็กำลังปลูกต้นกล้วยอยู่นะครับถ้าโตเดี๋ยวอาจจะพาหลานเล่นมาก้านกล้วยหรือปืนนะปืนที่ทำจากก้านกล้วยอะไรเงี้ยครับ เนาะของเล่นโบราณอยากให้อนุรักษ์รักษากันไว้นะครับประเพณีไทยเก่าๆเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ได้ก็ดีเนาะคงไม่จำเป็นต้องให้เด็กมาเล่นแต่พวกเลโก้เกมคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยที่มันจะต้องเสียเงินเสียทองมากมายเนาะของไทยๆดีๆมีเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะ ทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้แหละเนาะ สุดท้ายก็เอา เม็ดต้อยติ่งนะมาฝากกันเพื่ออยากให้รำลึกความหลังเนาะความทรงจำที่สวยงาม เมื่อเรามาถึงวัยนี้นะฮะ ก็นึกถึงอนาคตไม่ค่อยได้ไม่อนาคตไม่ค่อยมีฮะมีแต่ความหลัง <laughs> นึกถึงแต่อดีตนะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ